ฟื้นฟูเมื่อใช้จอกศักดิ์สิทธิ์แจ๋ว โอเค อืม เอาเข้าไป สีม่วง โอ้โห ไม่ดีสักอย่างเลยว่ะ แต่ก็ต้องเอา อืม เออ โอ้โห วัดชึบ อะไรมา อู้ <laughs> อันนี้มันกว่า <laughs> ฟ้ามังกรลาวา อืม เฮ้ย อ่ะ โอเค อืม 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 โอเค อืม อือหือ เรียบร้อย โอ้คาตานะ เสริมอะไรดีวะ ตามหลักเราต้องเสริมคาตานะนะ อ่า โอเค โอ้โห โอ้โห มนตราเพลิงมังกร <laughs> โอ้โห <laughs> โอ้โห บอกเลย มนตราเพลิงมังกรไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว <laughs> โอ้ งวดนี้น่าจะได้มั้งเนี่ย ของครบทุกอย่างเลย โอ้ อืม โอเค อือหือ โอ้โห อืม อืม โอเค โอ้ โอ้โหโดนเต็มๆเลยดีนะมีเกาะ ไปทางไหนทางไหนทางโน้น เออ เยี่ยม วู้ฮู้ อันนี้อะไรอ่ะ ทำให้เพลิงข้างสีเพลิงพุ่งออกมาระหว่างเดิน หือ ได้เหรอ อ่ะลองดูสิ ไม่เคยได้อันนี้ น่าจะเพียงพอแล้ว เฮ้ยชิปกดผิดอือหือ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอเค ไป เออ โอ้โห โอเค ยังไงยังไง โอ้โหจริงด้วย เฮ้ยชิปกดผิด อ้าวยิงไม่ได้เว้ย อืม โอ้โห อ่าฮะ โอ้โห อืม เอาได้ <laughs> อือหือ อืม ไปไหนของมันวะน่ะ เฮ้ย ไปอยู่ตรงนู้นอีก โอเค อ่าฮะ โอ้ย โอ้โห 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 ยังไงดี ยังไงดี อ้าว มันเล็งกูแล้วนี่หว่า เย้ โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย แสง แสง อือหือ แจ๋ว สตันตรงไหนครับ ตรงนี้นะ เอ้า ไม่มีเหรอ โอ้โห หืม อ่ะ โอเค โอ้ย โอ้ย พิษ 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 หืม เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย อือหือ โดน โดนหนอนกัด <laughs> เอ้ย เย้ ชนะแล้ว ใครก็ได้ตีหัวผมที <laughs> ตีหน่อย ตีหน่อย ตีให้หน่อย ไม่ได้วะ แก้ไม่ได้ เย้ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนถึงตรงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ